เอาละครับแขกรับเชิญแฉข่าวเช้าวันนี้นะฮะจากที่เคยเป็นศิลปินนักร้องนะฮะในยุคโควิดเนี่ยผันตัวเองมามีอีกหนึ่งอาชีพใหม่นะฮะเป็นพนักงานส่งของขอต้อนรับน้องอ๊อฟ ศุภณัฐครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับอ๊อฟครับ
รายการดีแน่ แฉข่าวเช้า มีเรื่องมาเล่าหลากหลาย ทั้งเรื่องอ๊อฟหา อาชีพใหม่ ขี่มอเตอร์ไซค์ส่งของ พี่ๆเรียกใช้ อ๊อฟได้นะครับ
เออเออ
อ๊อฟดินดีรับส่งให้
เออ เออ
รถบ้านที่ดิน ก็ได้ ของกินของใช้ รีบจอง ของไม่ชำรุด จะเร่งรัด อ๊อฟ ศุภณัฐ รับรอ
เตรงเตรงเต
เตรงเตรงเต
ง
รงเตร
รงเตร
งเตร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 ง
งเตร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 งโอ้ย
เตรง
สวัสดีครับ
นี่
ยังอ้อนแม่แม่เก่งเหมือนเดิม
เอ อ
ออนเก่งเหมือนเดิมลูกเสียงลูกคอโอ้น่าหยิก
ไอ ไอที่ตรง มันมันติดตรงไอที่ตรงที่ดินให้มารับนี่คืออะไร
เออ
เลิศเนาะ
เดี๋ยวจะไปอยู่
เออ
เลิศเนาะ
ให้
อ๋อจะไปนึกว่า
ไปอยู่ที่ดินให้
นึกว่าจะให้เซ็นโอนให้
เซ็นให้โอนให้หน่อยนะอย่าง
เป็นโอเนอร์
เออ
นะอ่ะต้อนรับอ๊อฟสู่รายการเราด้วยนะครับ
นั้นไป
ครับ
ทำอะไรอยู่บ้างครับอ๊อฟตอนนี้ครับ
ตอนนี้เหรอครับก็ มีอาชีพรอถ่ายละครอยู่
ครับ
ค่ะ
นะ
อาชีพนะรอถ่ายละคร
กองยังไม่สามารถถ่ายได
ใช่ใช่ใช่นะครับก็แต่ก็ได้คิวมาบ้างแล้วแหละครับว่า
้อืม
อืม
มีความหวังว่ากรกฎาคมนี้ก็จะเริ่มถ่ายทำอีก
ค่ะ
ครับ
ครั้งนะฮะช่วงนี้มันเป็นเป็นช่วงที่ต้องสู้ชีวิตก็ ส่งของ เดลิเวอรี่ ไปก่อนนะครับ
ค่ะ
อืมนะ
อ๋อ
อืม
ครับ
อันนี้ตอนนี้เรียนปริญญาโทอยู่ด้วย
ห่างหาย
เรียนอยู่เรียนอยู่ครับทุกเสาร์อาทิตย์นะฮะ
อ๋อ ทุกเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมฮะแล้วตอนนี้ส่งของเนี่ยมาส่งนานหรือยังเริ่ม
ใช่ครับ
อืม
ก็ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภา
ตั้งแต่วันไหนยังไง
ครับ
ค่ะ
ครับก็ก็เป็นเป็นเดือนแล้วล่ะครับ
อืม
เออ
แต่ว่าไม่ได้ขับทุกวันนะฮะ
ครับ
จ้า
มันแล้วแต่ว่าเราจะติดภารกิจอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อืม
เออแต่ถาม
อะไรที่อืมว่า
อยากรู้เนาะว่าทำไมถึงเลือกแบบว่ามาขับรถส่งของอย่างเงี้ย
ว่า อืมอ๊อฟ
เอออะไรที่ทำให้ตัดสินใจมาขับรถครับ
เออ
ก็อาชีพแบบนี้เนี่ยผมเล็งไว้นานแล้วผมมองว่ามันเป็นอาชีพที่มันเหมาะกับเราแล้วก็เป็นอาชีพใน
ค่ะ
อืม
ฝัน
ครับ
อืม
นะครับมันก็จะมีอยู่สองประเด็นที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยากลุกขึ้นมาทำแบบนี้ในช่วงโควิดเนี่ยก็ในช่วงเมื่อปีที่แล้วตอนที่คบกับธัญญ่าใหม่ๆเล่น
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
TikTok กัน แล้วตอนนั้น Delivery Man มันคือแบบ fever มากดัง
อ่า
เออ
มากใช่ไหม
เออ
อ่าอ่า
เฮ้ยเฮ้ยเปิดหน้ามาสิหล่อจัง
เออ
เออ
เลยอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาก็เลยบอกว่าลุงลุงเรียกผมว่าลุงนะฮะ
ครับ
เออ
ลุงไปสมัครเร็วมาถ่ายรูปมาเต้นกันหนูอยากอยากให้ลุงทำผม
อ่า
เออ
ก็ฝันเลยว่าเอาละสิอย่างนี้ถ้าได้ตามใจน้องแล้วแบบมาทำอาชีพนี้ได้เนี่ยแปลว่าต้องเอาชนะใจเขาได้มากขึ้นด้วยอะไรเงี้ย
เออเราก็เลยทำซะเลยเหรอ
อ๋อ
ก็เลยแบบ เล็งเอาไว้แต่ตอนนั้นยังไม่ว่างทำ
ตอนนั้นเลงไว้
อืม
กับล่าสุดนี้ก็คือตอนที่คุณแม่ผมเนี่ยเขาทนไม่ไหวที่เห็น New Normal ของเราอะฮะ
เออ
มันมันกลายเป็นเรื่องที่แบบแย่มากมันมันเป็นเรื่องที่ลบมากไงว่ากลายเป็นเด็กติดเกม
เออ
อ่า
นะฮะ มาตรการของประเทศไทยบอกว่าไม่ต้องทำอะไรห้ามออกไปไหนเราไม่รู้จะทำอะไรก็เลยเอาเล่นเกม
เออ
เล่นเกม
ติด
ออนไลน์
อย่างเดียว
เกมที่
เลย
เลย
บ้าน
เกม
ก็คือชีวิตประมาณสามเดือนนะฮะวนอยู่อย่างเงี้ยก็คือนอนเช้า
อืม
ตื่นบ่ายนอนเช้าตื่นบ่ายจนคุณแม่ทนไม่ไหว
เออ
ครับ
นะฮะแล้วเราก็ขาดสติไปแล้วด้วยจน
เออ
อืม
เขามาเตือนสติควักออกจากที่นอน
คุณแม่ว่า คุณแม่ว่า
คุณแม่บอกว่าตื่นตื่นตื่นคือเคาะประตูดังมาก
อ่า
แล้วปกติคุณแม่คือเป็นคนเรียบร้อยไม่เคยว่าอะไรกันเงี้ย
เออ
อืม
ตื่นตื่นตื่นเฮ้ยจะมานอนกินบ้านกินเมืองแบบนี้ไม่ได้นะ ไม่ทำมาหากินแบบนี้เนี่ยถ้าใครเขารู้จะหาว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนนะเว้ย
อ่า
พูดเลย
กูแบบโอ๊ยคุณแม่พูดไม่เพราะด้วย
โอ้
อ่า
แล้วก็มีสติเดี๋ยวนั้นเลยว่าแบบ
ปกติแม่จะพูดเพราะ
ใช่ปก
โดน
ลุกขึ้นมาเลยว่าเราทำไมเราถึงแบบ
เล่นเกมนอน
ดูไร้ค่าดูไร้สาระขนาดนี้วะ
อืม
ก็จริงเมื่อก่อนนี้ตื่นเช้าขยันทำงานนอนเร็วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยทำให้
เออ
นึกได้ว่า
ได้สติขึ้นมา
อืม
นึกได้ว่าเอาของใกล้ตัวมาใช้ดีกว่า
อืม
มันจอดอยู่เฉยๆมันก็พังคาบ้าน
เออ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็เลยมีอยู่มีอยู่คันเนี้ยเอามาใช้เลย
มีอยู่คันนี้อ่ะ
ก็คือจริงๆขับมอเตอร์ไซค์
สมัคร
big bike แบบนี้อย่างนี้เรียก big bike ไหม
big bike
big bike ขับ big bike แบบนี้อยู่แล้ว
โอ้ยเธอ สวยใหญ่อืม
ครับ
นะแต่ว่า พอไม่ได้ไปไหนก็ไม่ค่อยได้ขับ
ใช
ก็เลยตั่ดสินใจอ่ะออกมาขับรถตัวเองหน่อยส่งของหน่อยเดลิเวอรี่หน่อย
ปึ๊บ เออ นี่
แล้วแบบมันไม่มีทางเลือกอะฮะ
เออ
คนนี้ผมอิจฉาคนอื่นเขานะว่าต้องคือขี่คันเล็กๆแล้วมันส่งของได้เร็วซิกแซกได้
ทำไมอ่ะ คุณขี่คันใหญ่มาก
ของผมอะผมต้องโทรบอกลูกค้าว่าขอประทานโทษผมซิกแซกไม่ได้ครับ
เออ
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 ผมคันใหญ่ครับมอเตอร์ไซค์ผมคันใหญ่
ผมต้องไปส่งช้ามาก
คันเท่า
ครับ
ไปตามซอกไม่ได้ไง
บ้านอ่ะ
ใช่
มุดไม่ได้ไงคันใหญ่แบบ
เออ
เออ
นี้
แต่พอไปจ่ายส่งของปุ๊บนะคนรับของ happy ไงฮือฮา
ฮือฮาฮือฮ
ไม่
ไง
า
แล้วอย่างเงี้ยคุณต้องใส่ชุดของเขาก็คือต้องเป็นแจ็คเก็ตของเขาถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ทุกอย่างเลย
ต้องบอกว่าวันแรกออกจากบ้านมาเนี่ยไม่ไม่กล้าที่จะใส่แบบนี้ออกจากบ้านนะ
เขินไหม
ทำไมล่ะ
เขินไหมเขิน
ผมผมจะแต่งตัวอย่างนี้ออกมาเลย
อ๋อเออเออ
นะ
เออ
เออเออ
พอผ่านพ้นประตูรปภตัวเองปุ๊บไปหาหาร่มไม้แล้วก็
ปุ๊บ ไปเปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุดสีเขียวชึบอ่า
อ๋อวันแรก
เขินเหรอเขิน
วันแรกคือเขินแล้วพอขับไปสักพักความเขินนี่มันหายไปยัง
เขิน มันจะหายขึ้นในอีกวันรุ่งขึ้นนะฮะเพราะ
ก็
เออ
ว่า
คือหายเขินเลย
พอเพราะเราเริ่มเริ่มแบบเออเริ่มคุ้นเคยแล้วก็ไปเจอกับลูกค้าที่แบบน่ารักน่ารัก
ครับ
อืม
ไม่ใช่น่ารักที่หน้าตาแต่ว่าเขารู้สึกให้การต้อนรับเราดีอะฮะ
เออ
อืมอืม
เขาพอเขาจำเราได้แล้วเขาก็ชื่นชมเรา
เออเออเออ
ครับ
แล้วก็มีเหตุการณ์ที่แบบเออเราได้ไปเซอร์ไพรส์วันเกิด กับลูกค้าอย่างเงี้ย
อ๋
ครับ
มันเหมือนซีนในหนังที่เราเคยเล่นแล้วแบบ
อ
อันนี้ใช่ป่ะคลิปนี้เหรอคลิปนี้
อ่ะอันอันนี้อันนี้เป็นกรณีที่ผมส่งพิซซ่าช้าครับ
อ่า
แล้วลูกค้าเนี่ยคือผ่านมาประมาณสี่สิบนาทีเกือบชั่วโมงอ่ะ
เออ
เพราะผมติดถ่ายรายการระหว่างที่ก่อนออกไปส่งก็เลยต้องวิ่งกลับมาที่ร้านแล้วก็ไปลำบากให้ผู้จัดการร้านหรือว่าลูกค้าเนี่ยฮะปล่อย Wi-Fi ให้ผมหน่อยครับผมต้องถ่ายรายการแล้ว
เออเออเออ
เพราะอินเทอร์เน็ตผมหมด
อ้าว
ก็เลยแบบเออลูกค้าก็เลยพิซซ่าเย็นส่วนพิซซ่าของลูกค้าของผมเองก็เย็นเจี๊ยบเลยเหมือนกันฮะ
อ้าว
เออ
ผมก็เลยต้อง พอมาถึงหน้าบ้านเขาก็เท้าเอวรอแล้ว ผมก็เลยต้องเอามะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เตรียมออกมา
อ่าอ่า
คุณพ่อฝากเอามาไว้ให้บอกว่า ถ้าเกิดลูกค้าเขาเขาทำท่าจะแบบมีปัญหากับเรานะเออให้ของไปเลยปรากฏ
อืม
ลูกค้าไม่ว่าอะไรเลย
โธ
อืม่
เพราะแม่ลูกค้าเดินเข้ามาสวมฮะอุ้ยแม่ชอบกินมากเลยลูก
อ๋อเหรอ
มะม่วงหาวมะนาวโห่
อ๋อห่วงหนาวมะนาวโห
อ๋อคุณแม่จำได้ไง
ก็เลยไม่ได้โดนบ่นอะไรแต่
ใช่ฮะ
นี่ไง
มีการเท้าเอวแล้วตอนแรก
เออ
เออ
ลูกเขาเท้าเอวอยู่ปรากฏว่าพอยื่นของนี่มาปุ๊บคุณแม่เดินเข้ามา
เออพอหลังจากที่แม่เตือนเราแล้วแม่เตือนเราแล้วในวันนั้นเราได้สติแล้วพอเรามาขับ
ครับ
ขับรถส่งของเนี่ย
ครับ
จากนี้แม่ว่าไงบ้าง
คุณแม่เขาตื่นเต้นดีใจตั้งแต่วันแรกที่ผมสมัครเสร็จนะ
ครอบครัว เออ
ค่ะ
ฮะสมัครเสร็จเนี่ยเขาเขาดีใจมากเขาบอกเฮ้ยดีจังเลย คือมันเป็นอาชีพสุจริตใช่ไหมฮะ
เออ
ครับ
เนาะ
อะไรก็ได้ลูกอยากให้ทำอยากให้เป็นคนขยันแล้วแล้วแม่ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเนี่ยบอกคุณแม่อ๊อฟขับไม่ใช่คุณแม่ขับ
อืม
เออแม่ไม่ต้องเตรียมตัว
เออแม่ก็ตื่น
แม่แม่
อะไร
เต้นไง
เหมือนจะมานั่งซ้อนท้ายช่วยส่งเหรอ
เออ แม่อยากไปช่วยไง
เออแม่
เขาเตรียมของอะไรไว้ผมเต็มเลยนะชุดกันฝนหรือล่มหรือว่าแบบเอออาหารการกินปิกนิกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฮะ
กลัวลูกจะแบบเออไป
จะโอด
ระหว่างวันจะมีปัญหา
จะ จะตาก
เออ
อด
ฝนด้วยอะไรด้วยนะแม่น่ารักจัง่เลยอ่ะ
ใช คุณแม่ก็น่ารักมาก
แต่ก็มีชาวเน็ตบางคนมาโจมตีบอกว่าที่ทำแบบเนี้ยเพราะสร้างภาพไม่จริงใจในอาชีพบ้างคิดยังไง
อืม
อืม
กับเรื่องนี้ครับ
คือผมวันนั้นรู้สึกว่าจะ ผมผมก็เจอคอมเมนต์นั้นเหมือนกันในวันแรกที่ข่าวออกผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาคิดอะไรอยู่นะฮะว่า
ครับ อืม
ผมผมเพิ่งจะขับเป็นแค่วันเดียวเองอะไร
จ้ะ
เออ
เงี้ยแล้วก็ เขาเขาก็บอกว่าสร้างภาพถ้าจะให้จากใจจริงๆอ่ะไม่ได้เคยคิดที่จะแบบอยากจะเป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยจะแอบทำเพราะมันเป็นปัญหาส่วนตัวเรื่องครอบครัวผมกับแม่อะไรเงี้ย
อืม อืม เอ
เออเออ
ค่ะ
ปรากฏว่าพอเป็นข่าวปุ๊บแล้วมันก็ทำให้หลายๆคนรู้ว่าผมขับนะ
อ
เออ
แล้วผมก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าผมจะทำอาชีพนี้ให้ดีที่สุดเพราะมันเป็นอาชีพในฝัน
ครับ
เนี่ยจนถึงวันนี้ครับมันผ่านมาเป็นเป็นเดือนแล้วอย่างเงี้ยผมก็ทำห้าทุ่มเที่ยงคืนผมยังขับอยู่เลย
อื
อ๋อ
ม
หรออุ๊ยดี
ใช่ครับ
ไม่แล้วถ้าเกิดโควิดหายยังจะขับต่อไหมครับ
จัง
ก็อาจจะขับอยู่บ้างนะครับเพราะว่าละครสองเรื่องเนี่ยวันนี้ผู้จัดการเขาก็บอกไว้แล้วว่าอ๊อฟปกติไม่ต้องทำอย่างอื่นก็ถ่ายละครเกือบเจ็ดวันอยู่
จ้ะ
เออ
แล้วนะอย่างเงี้ยฮะถ้าว่างจากละครก็อยากมาขับครับเพราะ
อืม
เออ
ว่าเราใจเรารักอยู่แล้ว
ระหว่างที่นั่งรอกองละครถ่ายคนอื่นถ่ายแล้วก็เอาเวลาสักชั่วโมงหนึ่งไปส่งของหน่อย
ใช่ ขอเปิดแอปหน่อยจ้ะขอเปิดแอปหน่อย
คุณ
เออ
รถเขารถเขาซิกแซกไม่ได้ค่ะ
เนี่ยคุณดูรถเขาสิ
เออ
รถเขาใหญ่
รถเขาสวยมาก
เอ
มาก
เลยนะเนี่ยดูสิ
อ
ออฟเลยเราออฟออฟ
เนี่ย
นะ
ลองขึ้นหน่อยสิว่าเวลาจะอาสั่งจะไปส่งเนี้ยยังไงลูก
อ่ะ คิดดูว่าผม
ยังไงลูก
ผมลำบากแค่ไหน
มันใหญ่มากอ่ะ
ขา ถามว่าขาผมถึงไหม
<laughs> นี่ไง
แต่ผมจำเป็นต้อง
คุณอ๋องระวังด้วยค่ะคุณอ๋องระวังค่ะเออ
อ๋อหนุ่มพนักงานเขาจะมีแบบว่าสามีภรรยาที่ภรรยาไปช่วยไง
ใช่
เออ
นั่งอยู่ท้าย
แต่ลืมไปว่าสอนไม่ได้ต้อง social distancing
เออไม่ได้ไม่ได้
อ่าใช่
เออ
เธอ
เนี่ยอ่ะโอ
นี่ไง
เออ
เค
วันหนึ่งวันหนึ่งขับกี่รอบ
วันหนึ่งก็มากที่สุดก็แปดถึงเก้ารอบอะครับ
แปดเก้ารอบโ
อืม
ใช่ฮะ
ห อย่างนี้ safety ยังไงอะ safety ไงแบบชีวิตแต่วันเพราะว่าช่วงยุคโควิดมันก็ต้อง
อืม
safety ด้วยขับรถไปส่งของเขารับงงรับเงิน
ก็มันก็ต้องคือด้วยทักษะเราที่แบบชอบออกทริปเมื่อก่อนเนี้ยเราเรา
เออ ออฟ
มีอยู่แล้วมีประสบการณ์เพราะนั้นก็เรื่องถนนหนทางผมไม่ค่อยเป็นห่วงตัวเองอะฮะ
อืม
ไม่ค่อยไม่ใช่คนชอบขับรถไวอยู่แล้วด้วย
อ๋อเราก็ขับช้าๆของเรา
ครับ
เป็นคนใจเย็น
เนอะ
อืม
ใจเย็นเออดีแล้วต้องระวังนะเพราะ
ใช่ครับ
นะ
รถใหญ่
อ่ะฝากผลงานนิดนึงจ้า
ใช่ ใช่ครับก็ฝากละครที่กำลังจะถ่ายทำแล้วก็รอออนรอดูทางทีวีกันนะครับเรื่องเอ่อ
ครับ
เอ่อ
อ้าวนึกไม่ออก
เอานึกว่าออกแล้วหมอลำซัมเมอร์ครับผมกับเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซครับ
<laughs> เรื่องอะไรลูก อ่าหมอลำซัมเมอร์ นี่เดี๋ยวนี้จะเริ่มกลับมาถ่ายทำได้แล้วนี่
เดี๋ยวเริ่มกลับมาถ่ายแล้วนะฮะแล้วก็ฝากติดตามกล้วยลูกเทพกันต่อด้วยนะฮะก็เดี๋ยวจะขยับขยายในเร็วๆนี้นะฮะ
ในเดือนหน้าเนาะ ครับ อ่ะติดตามนะ
ครับ
ใช่แล้วนะครับ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณมากๆกับอ๊อฟ ศุภณัฐครั
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณนะ Aof
บขอบคุณค่ะ
ครับ